ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ วันนี้ขอเล่าต่อจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง คิดให้มากกว่าทำไมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราเรียนรู้สิ่งต่างๆ เรียนรู้หนังสือ หาความรู้เนี่ย เราจะเรียนกันไปทำไมครับ อาจารย์นภดลท่านมีความคิดเห็นว่าการเรียนนะครับมีอยู่หลายระดับ ระดับแรกก็คือ เรียนไปเพื่ออะไรก็คือ what นั่นเอง ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงแรกๆของการการเรียนรู้นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าอยากทำธุรกิจเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องการตลาดคืออะไร การเงินคืออะไร การผลิตคืออะไร อะไรทำนองนี้ครับ ว่าง่ายๆก็คือความรู้พื้นฐานนั่นเองครับ ระดับที่สองนะครับ คือการเรียนรู้อย่างไร ก็คือ How นั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น เราจะทำธุรกิจและเราจะทำการตลาดอย่างไร เราจะจัดการเงินได้อย่างไร ว่าง่ายๆก็คือว่า เราจะนำความรู้พื้นฐานของเราเนี่ยที่เราเพิ่งเรียนรู้มานะครับ เอามา ใช้ได้อย่างไรนั่นเองครับ ระดับที่สามก็คือเรียนรู้ไปทำไม อันนี้คือ why นะครับ ก็คือรู้ให้ลึกเข้าไปนะครับว่า เฮ้ย เราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปทำไม มันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ ก็คือรู้ให้ลึกเข้าไปนะครับว่าง่ายก็คือว่าเราจะนำความรู้และวิธีการนั้นๆนะครับ ไปประยุกต์ใช้กับการทำมาหากินหรือกับสิ่งต่างๆได้อย่างไรนะครับ ซึ่งหนังสือบางเล่มนะครับ เช่น Start with Why เนี่ยครับ บอกด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า why นะครับ อาจจะมาก่อนคำว่า what หรือ how เอ๊ะ มันยังไงกัน คือถ้าเราอยากประสบความสำเร็จมากๆนะครับ เราต้องเรียนรู้ไปให้ถึงระดับระดับที่สี่นั่นเอง คือคำว่า why not นั่นเองครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ย โดดเด่นมากๆนะครับ ตัวอย่างเช่น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก อีลอน มัสก์ หรือบิล เกต หรือสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาไปได้ไกลถึงคำว่า why not นะครับ ลองมาดูตัวอย่างง่ายๆของคำว่าคนที่เขาใช้ why not กันนะครับ ตัวอย่างเช่น Uber นะครับ Uber เนี่ย ถ้าเขาคิดแค่ what how หรือ why นะครับ ถ้าเขาคิดอยู่แค่สามคำนี้นะครับ อย่างเก่งเขาก็ทำให้แท็กซี่ แท็กซี่ที่มีอยู่แล้วนะครับ ดีขึ้นมา แต่ถ้าเขาตั้งคำถามว่า อ้าว แล้วทำไมเราไม่เอารถส่วนตัวมาใช้ให้เป็นประโยชน์ล่ะ นั่นแหละครับทำให้เกิด Uber ขึ้น ทีนี้เราเองก็ควรมาตั้งคำถาม why not กับตัวเราเองบ่อยๆนะครับ กับสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะทำสิ่งที่เราคิดอยู่นะครับว่า เฮ้ย แล้วทำไมเราไม่ เราไม่ทำสิ่งเหล่านี้ แล้วทำไม คือ เราควรลองใช้คำถามนี้นะครับ เป็นคำถามตั้งต้นดู เผื่อเราจะได้เกิดไอเดียอะไรใหม่ๆ เพราะคำถามนี้แหละครับ มันเป็นที่มาของไอเดียเจ๋งๆ หรือไอเดียที่สามารถเปลี่ยนโลกได้นั่นเองนะครับ ก็ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ